สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม CookieRun และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุกกี้หนุ่มนักสืบสวน ผู้ใช้ทักษะการไขคดีที่น่าทึ่ง และโซ่ตรวนอัลมอนด์ที่ทรงพลัง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Almond Cookie คุกกี้อัลมอนด์ ในวิดีโอนี้ทางเราจะขอนำเสนอข้อมูลส่วนใหญ่จาก CookieRun Kingdom โดยจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนจาก CookieRun Sweet Escape Adventure และ CookieRun Oven Break ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องทุกๆอย่างที่มาจากหนังสือการ์ตูนใดๆของ CookieRun จะไม่เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกมอย่างสิ้นเชิง สวมชุดให้สมบูรณ์แบบจัดทรงผมให้เข้าที่ เขามักจะเริ่มต้นวันใหม่อย่างแจ่มใส แต่สิ่งเหล่านั้นจะอยู่ได้ไม่นาน ทันทีที่มีรายงานเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์ที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งวัน ถ้ามันไม่เกี่ยวกับหนังสือเวทมนต์ที่ขยับได้ มันก็ต้องเป็นหม้อวิเศษที่พ่นเยลลี่ออกมาไม่หยุด แม้จะเกิดความปั่นป่วนในแต่ละคดี นักสืบผู้มากประสบการณ์ตัวนี้ก็แก้ปัญหาแต่ละเคสอย่างเคร่งครัด เขาทำงานหนักเกินไปจนรสชาติอัลมอนด์ที่เข้มข้นของเขาได้หายไปนานตั้งแต่คลุกเคล้ากับแป้ง และเมื่อภารกิจของเขาลุล่วง กาแฟสักแก้วก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีของเขานั่นก็คือเรื่องราวของคุกกี้อัลมอนด์นักสืบมืออาชีพ ผู้เก่งกาจด้านการสืบคดีที่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วนครแห่งมนตรา มีเรื่องราวอีกมากมายเกี่ยวกับคุณอัลมอนด์อีกนะครับ เรามารู้จักเขากันให้มากขึ้น และก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆ ที่สามารถเชื่อมโยงและต่อยอดอีกได้ในอนาคต ทางเราจึงขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ดีไซน์การออกแบบ คุณอัลมอนด์เป็นคุกกี้อีกหนึ่งตัวที่ใช้การออกแบบแบบ overall หรือการออกแบบที่ไม่เน้นให้เด่นในจุดใดจุดหนึ่ง โดยที่ใช้อัลมอนด์ซึ่งเป็นพืชจำพวกนัทที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมายในการออกแบบเขาขึ้นมา จุดที่น่าจะบอกถึงรสชาติของเขาได้ดีที่สุด เห็นจะเป็นทรงผมที่มีลักษณะเหมือนเมล็ดอัลมอนด์ อีกทั้งยังเหมือนกับทรงผมสุดเนี๊ยบ เหมาะกับบุคลิกของนักสืบผู้นี้มากๆ คุณอัลมอนด์ได้มีบทบาทในเรื่องราวของ The Butter Painting Affair เรื่องราวจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่จู่ๆภาพวาดบัตเตอร์ที่ใช้จัดแสดงในงานนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้หายไปอย่างปริศนา จึงเป็นหน้าที่ของสองยอดนักสืบอย่างคุกกี้วอลนัทและคุกกี้อัลมอนด์ที่ได้มาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อตามหาตัวคนร้ายที่ขโมยภาพวาดไป ด้วยการสืบสวนของน้องวอลนัททำให้สามารถจับตัวคนร้ายที่ช่วยกันขนย้ายภาพออกจากกรอบได้ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อีกหนึ่งเรื่องซ้อนเข้ามาอีก เมื่อภาพวาดบัตเตอร์นั้นถูกฉีกขาดออกอย่างลึกลับ น้องวอลนัทจึงได้เริ่มสืบสวนเหล่าคุกกี้อีกครั้ง จนตอนท้ายของเรื่องราว เรื่องจะมาเฉลยทีหลัง ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของคุกกี้บัตเตอร์เพรสเซลเจ้าของผลงานเอง ที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในผลงานของตัวเอง แล้วได้ฉีกภาพวาดนั้นทิ้งไป ตอนท้ายของเรื่องราวนี้เอง หลังจากที่หญิงได้เอาชนะใจของตัวเอง แล้วภาพวาดบัตเตอร์อันใหม่ก็ถูกสร้างขึ้น คุณอัลมอนด์และคุกกี้อีกมากมาย ก็ได้ร่วมชมเชยภาพที่แสนวิจิตรนี้ เรื่องราวนี้เนี่ยเราจะได้ทราบถึงหน้าที่และบุคลิกของคุณอัลมอนด์ เขาเป็นคุกกี้ที่ทำงานอยู่ในสำนักงานนักสืบ ร่วมกับคุกกี้วอลนัทผู้เป็นลูกสาวและเด็กฝึกของเขา ซึ่งด้วยความสุขุมนุ่มลึกของเขา เขาจึงเป็นคุกกี้ที่มองเห็นถึงความตั้งใจในการสืบคดีของลูกสาวตัวน้อยของเขา อย่างเช่นในช่วงหนึ่งของเรื่องราว ตอนที่น้องวอลนัทรู้สึกท้อแท้กับการไขคดี เพราะน้องรู้สึกว่าได้ทำให้คุกกี้บัตเตอร์เพรสเซลผิดหวังในการตามหาตัวคนร้าย คุณอัลมอนด์จึงได้พูดปลอบประโลมน้องว่าตัวเขาเชื่อมั่นและติดตามการไขคดีมากมายของน้องเสมอ จนทำให้น้องมุ่งมั่นที่จะเป็นยอดนักสืบอีกครั้ง การทำงานของคุณอัลมอนด์นั้น เขาคือนักสืบมากประสบการณ์ ผู้ที่ผ่านการไขคดีมาอย่างยาวนาน โดยที่นอกจากเขาจะเป็นนักสืบแล้วเนี่ย เขายังทำหน้าที่เหมือนเป็นตำรวจเวทมนต์อีกด้วย ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่คุณอัลมอนด์ก็มีการแสดงนามบัตร ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ทรงเกียรติ มาพร้อมกับ Wall Notepad สมุดโน้ตที่ให้จดทุกสถานการณ์ ทุกหลักฐานและทุกพยาน เพื่อที่จะได้เบาะแสที่ดีที่สุด บางครั้งเขาก็มีคำถามมากเกินไป เพื่อที่จะได้มาซึ่งข้อมูล จนเกิดเป็นคำถามว่า เขาคือนักสืบหรือนักสอบสวนกันแน่ ในเรื่องราวของ The Water Painting Affair เขาก็ยังได้แสดงถึงมุมมองต่างๆ ในฐานะนักผดุงกฎหมาย ทั้งจากการที่เขามองว่าภาพวาดของคุกกี้บัตเตอร์เพรสเซลมีมูลค่าสูง แม้เขาจะไม่เข้าใจหลักการของศิลปะมากนัก นั่นก็รวมไปถึงหน้าที่การตามจับตัวคนร้าย ไม่ว่าจะเป็นหัวขโมยรสเผ็ด ผู้ชอบลักขโมยทรัพย์สินที่มีค่ามากมาย ทั้งนักทำนายโชคชะตาที่เขามาตามตัวจับกุม เพราะต้องสงสัยว่าหลอกลวงประชาชน ตลอดจนนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่หาเรื่องทดลองให้โลกชิบหายอยู่ตลอดเวลา จาก interaction ที่คุณอัลมอนด์กล่าวถึงดรวาซาบิ เขาดูจะแปลกใจกับศาสตร์แห่งวิทยาศาสตร์พอสมควร ทั้งนี้อาจเป็นเพราะเขามีหน้าที่เหมือนกับตำรวจแห่งเมืองเวทมนต์ ที่บทบาทของเขามักจะเกี่ยวข้องกับภัยคุกคามทางเวทเสมอ โดยองค์กรที่คุณอัลมอนด์ทำงานอยู่เนี่ยคือหน่วยพิทักษ์อุบัติเหตุทางเวทมนต์ ซึ่งทำงานอยู่ในเขตเมืองเวทมนต์นั่นแหละครับ แต่ถ้าจะพูดถึงคู่ปรับตลอดกาลและเป็นเป้าหมายสูงสุดในอาชีพนักสืบของเขา คงต้องยกมงกุฎเพชรให้กับคุกกี้บลูชีสทายาทแห่งตระกูลบลูชีสที่ดูเหมือนคำพูดของคุณอัลมอนด์จะทำให้เรารู้ว่า คุณอัลมอนด์น่าจะตามจับตัวนายบลูชีสมาตั้งแต่สมัยที่ครอบครัวของนายบลูชีสเพิ่งล่มสลายไปหมาดๆ ในเรื่องราวของ Flame of Unity เรื่องราวจะเล่าถึงคุณอัลมอนด์ที่ได้มาตามหาต้นตอของหนังสือในตรอกร้านหนังสือแห่งหนึ่งที่เกิดความวุ่นวายขึ้น แต่ก็ได้พบกับคุกกี้ชูครีมที่ช่วยแก้ปัญหาให้ ในเวลาต่อมาคุณอัลมอนด์ก็ได้พาตัวน้องชูครีมไปขึ้นศาล เพราะต้องสงสัยว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดรอยแยกระหว่างมิติ สร้างความโกลาหลให้แก่เมืองเวทมนต์ขณะนี้ ตอนนั้นเองที่น้องชูครีมได้กล่าวถึงตำนานเปลวเพลิงพาเฟเดีย ไฟแห่งปณิธานที่จะถูกจุดขึ้นเพื่อเป็นการรวมจิตใจของเหล่าคุกกี้มากมาย ว่าแล้วน้องชูครีม ครูลาเต้ และคุณอัลมอนด์ก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองเวทมนต์เก่า ทั้งสามได้ประมือกับมังกรเรดเวลเวท และสุดท้ายน้องชูครีมก็ได้จุดไฟแห่งปณิธานขึ้นมาอีกครั้ง หยุดเหตุการณ์อันน่าพิศวงไว้ได้ จากเรื่องราวนี้ยิ่งทำให้เราได้ทราบถึงตัวตนของคุณอัลมอนด์มากขึ้น ทั้งการที่ถึงแม้จะเป็นคุกกี้ที่รักในความยุติธรรมขนาดไหน แต่สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องเขาก็พร้อมจะต่อต้านเสมอ เหมือนกับตอนที่ศาลได้ออกคำสั่งให้น้องชูครีมไปจุดเปลวเพลิงแห่งปณิธาน ทั้งๆที่น้องยังเป็นเด็กอยู่ คุณอัลมอนด์ก็ตัดสินใจที่จะร่วมเดินทางไปกับน้องในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงออกถึงวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ของเขา ที่มักจะพูดให้กำลังใจน้องชูครีมอยู่เสมอ เช่นเดียวกับครูลาเต้ที่ก็สอนและแนะนำน้องในหลายๆเรื่อง ใน Bond Story on the Graduation Day จะเล่าถึงวันสำเร็จการศึกษาของน้องชูครีม ที่คุณอัลมอนด์ก็ได้มาแสดงความยินดีด้วย แม้เขาจะมาคอยดูแลงานเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางเวทมนต์ซึ่งเป็นหน้าที่ของเขา แต่ในมือของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถือแฟ้มเอกสารเหมือนเช่นเคย แต่กลับถือช่อดอกไม้ที่สีสดงดงาม โดยที่น้องชูครีมก็ได้พูดขอบคุณครูลาเต้และคุณอัลมอนด์ว่าหากไม่ได้พวกเขาทั้งสอง น้องก็คงไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ แล้วคุณอัลมอนด์ก็ได้ยืนคุยกับครูลาเต้เกี่ยวกับกาแฟที่เขาชอบดื่ม ทั้งสองเนี่ยคุยกันเพลินมากจนลืมน้องชูครีมไปซะสนิท ในตอนท้ายของเรื่องราว น้องชูครีม ครูลาเต้ และคุณอัลมอนด์ก็ได้ถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งรูปภาพแห่งความทรงจำครั้งนี้ก็ถูกใส่ไว้ในแฟ้มเอกสารของคุณอัลมอนด์ และเขาก็มักจะยิ้มออกมาเสมอเมื่อได้มองมาที่มัน เรื่องราวนี้จะเป็นการตอบคำถามเล็กๆ ว่ากาแฟที่คุณอัลมอนด์ดื่มคือกาแฟลาเต้ แต่ไม่ใช่กาแฟลาเต้ที่นุ่มนวล เป็นกาแฟลาเต้ที่เน้นความขม เพราะคุณอัลมอนด์เนี่ยให้เหตุผลว่าเขาดื่มกาแฟเพื่อเน้นคาเฟอีนมากกว่า เรื่องราวทั้งหมดมักจะเล่าถึงคุณอัลมอนด์ในเหตุการณ์หลายๆอย่าง ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งการที่เขาเป็นถึงหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุบัติเหตุทางเวทมนต์ การที่มีความรู้ด้านเวทมนต์ ซึ่งถึงขนาดได้ไปบรรยายพิเศษในสถาบันเวทมนต์ ในหัวข้อการป้องกันอุบัติเหตุทางเวท นั่นจึงนำมาซึ่งเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่เขาจะเป็นคุกกี้ผู้วิเศษผู้ใช้เวทมนต์ได้ รูปแบบของเวทมนต์นั้น เขาจะใช้มันออกมาในลักษณะของโซ่อัลมอนด์ อันใช้พันธนาการเป้าหมายได้อย่างแข็งแรง แต่อาจจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ มันอาจจะเป็นเวทมนต์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากอัลมอนด์ handcuff ซึ่งเมื่อเขาปามันออกไปโซ่เวทมนต์อัลมอนด์ของเขาก็จะปรากฏ สัตว์เลี้ยงคู่ใจของนายนักสืบตัวนี้ Constable Whisker หรือเจ้าเหมียวช็อกโก้ บริเวณใกล้ๆของแผนกสืบสวนเหตุการณ์ทางเวทมนต์มีเสียงดังและวุ่นวายตามปกติ ไม่มีใครสังเกตเห็นลูกแมวจรจัดตัวเล็กที่ได้เดินเข้ามาในสถานี มันได้ทรุดตัวลงบนโต๊ะของนักสืบอัลมอนด์ไม่นานเมื่อเขาพบมัน เขาก็ทำความสะอาดให้อาหารและหาของเล่นให้มัน โลกภายนอกกำแพงช่างอันตรายเหลือเกิน และคุณอัลมอนด์ก็มักจะมีผู้คนนำแมวมาฝากไว้กับเขาเสมอ เรื่องราวของเจ้าเหมียวช็อกโก้เนี่ยมันมักจะทำหน้าที่ที่เหมือนกับตัวมันในอดีต นั่นก็คือการตามหาแมวตัวอื่นๆแล้วนำพวกมันมาอยู่ในที่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้ก็จะกลายเป็นเพชรคู่ใจของคุณอัลมอนด์ที่ทั้งสองได้มาพบกันโดยบังเอิญ ปัจจุบันในแฟรนไชส์เกม CookieRun คุณอัลมอนด์มี costume อยู่ทั้งหมด สอง รูปแบบ เริ่มที่ costume ปกติ Almond Cookie คุกกี้หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุบัติเหตุทางเวทมนต์ผู้รักในการดื่มกาแฟและการสืบสวนคดีต่างๆ และ costume Commissioner of Perfidia เรื่องราวของคุกกี้อัลมอนด์ที่ดูแลรักษาความสงบของท้องถนน จนได้เลื่อนขั้นเป็นถึงหัวหน้ากองสารวัตรและทำหน้าที่อันทรงเกียรติของเขาต่อไป และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวของคุกกี้อัลมอนด์สุดยอดตำรวจแห่งเมืองเวทมนต์ผู้คอยดูแลป้องกันอุบัติเหตุทางเวทด้วยโซ่ตรวนเวทมนต์อัลมอนด์อันแข็งแกร่ง ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYOSTUDIO ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYOSTUDIO จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ